มวยปล้ำอาชีพได้มีเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเต็มไปด้วยความสนุก มันและดุเดือด เพื่อให้นักมวยปล้ำได้ต่อสู้กัน แต่หลายครั้งเรื่องราวนั้นก็เป็นอะไรที่มักง่ายจนเกินไป รวมถึงแมตช์การปล้ำด้วยเช่นกัน ที่ในหลายๆแมตช์ก็ได้ทำออกมาดูมักง่าย และในวิดีโอตัวนี้สถานีมวยปล้ำขอเสนอ ห้า แมตช์สุดมักง่ายในสมาคมมวยปล้ำระดับโลก WWE มาหาเรื่องให้เขากระทืบถึงที่ เริ่มมากับแมตช์แรกกับการเจอกันของสองนักมวยปล้ำอย่างโดมินิก มิสเตริโอปะทะออตทากอนจูเนียร์นักมวยปล้ำลูชาจากเม็กซิโก โดยเรื่องราวมันเกิดขึ้นในศึก WWE Worlds Collide ซึ่งเป็นศึกมวยปล้ำที่มีนักมวยปล้ำจาก WWE และ Triple A มาได้ต่อสู้กัน โดยวันนั้นได้มีการต่อสู้แท็กทีม หก คนฝั่งละสาม นักมวยปล้ำฝั่ง WWE มีดราก้อนลี คริสเดโทโร และลินเซ่โดราโด เจอกับนักมวยปล้ำจาก Triple A แอโรสตาร์ มิสเตอร์อิโกนา และออฟทากอนจูเนียร์ ซึ่งท้ายที่สุดนักมวยปล้ำฝ่าย Triple A ก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ ขณะที่นักมวยปล้ำจาก Triple A กำลังฉลองชนะกันอยู่นั้น จู่ๆทางด้านโดมินิก มิสเตริโอ นักมวยปล้ำเจ้าของแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคนปัจจุบัน ก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางกลุ่มผู้ชม มาถึงพี่แกก็สั่งให้ปิดเพลงเฉยเลย ตอนนั้นเจ้าดอมมันก็มีเรื่องที่จะพูด และแน่นอนว่าไอ้ตัวนี้ปากมันสุนัขอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงพูดจาดูถูกเหยียดหยามและหาเรื่องเขาทำไมดางออตคอนจูเนียร์ก็ไม่พอใจ ก็เลยเข้ามาหาเรื่อง โดมินิกก็เลยผลักออตคอนจูเนียร์จนกระเด็น ทำให้นางปล้ำรายนี้โกรธ เพราะไอ้ดอมมาหยามถึงถิ่น พี่แกก็เลยมาเล่นงานเจ้าดอมทันที นี่ครับ มันมาหาเรื่องเขาแท้ๆ ดันโดนเขากระทืบซะอย่างนั้น และสองนักปล้ำก็ได้ต่อยกันมั่วไปหมด จนหลายคนต้องเข้ามาห้าม โอ้ยพอเถอะพอเถอะครับ อาชีพเดียวกันแท้ๆทำไมต้องต่อยกันด้วย ซึ่งในตอนนั้นโดมินิกก็หัวร้อนอย่างมาก ก็เลยบอกออกทคอนจูเนียร์ว่า ตัวโตกับคอยว่าสู ถ้าอยากเจอกับคอยก็มาเจอกันในศึกมันนี่เดอะแบงก์กันสูคอยใส่เดิมพันแซมอินเตอร์ของคอยเลย ทำเอานักปล้ำเม็กซิโกรายนี้ถึงกับงง อะไรว่าอยู่ดีๆมาหาเรื่องให้กูกระทืบ แถมกูยังได้ชิงแชมป์อีก ข้อเสนอมีแต่ได้กับได้ขนาดนี้ชะไหนเลยจะไม่ตอบรับเล่า นี่ครับเอากันง่ายๆแบบนี้เลย มาหาเรื่องเขา โดนเขากระทืบ แล้วก็อัดกัน จากนั้นก็ท้าสู้กันในแมตช์วันนั้นเลย ซึ่งก็ห่างกันไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นแมตช์จับยัดแบบมักง่ายนั่นเอง ซึ่งมาถึงเวลาที่ต่อสู้กันในศึก Money in the Bank แมตช์ก็ได้จบลงอย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาปล้ำกันไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำ โคตรง่าย ง่ายเกิน มวยแทนจะเอาอะไรมาก แมตช์สุดมักง่ายต่อมาเป็นแมตช์ของสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำอย่างโกเบิร์กที่ได้ต่อสู้กับนักมวยปล้ำจอมพลัง หลายคนคิดและคาดหวังว่าไอ้แมตช์นี้จะต้องออกมาอย่างดุเดือดและหนักหน่วงแน่นอน และจะต้องสู้กันโดยใช้เวลานานแน่ๆกว่าจะชนะกันได้ เพราะต่างคนต่างก็ตัวใหญ่แข็งแกร่งกันทั้งคู่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไป หลังจากที่ตำนานนักมวยปล้ำอย่างโกเบิร์กได้คว้าแชมป์ยูนิเวอร์แซลมาครองได้สำเร็จในศึกซูเปอร์โชว์ดาว ซึ่งหลังจากครองได้ไม่นานโกเบิร์กเจ้าของแชมป์ยูนิเวอร์แซลก็ได้ออกมาเพื่อท้าว่าใครจะเป็นผู้ท้าชิงรายต่อไปที่จะมาสู้กับเขา ปรากฏว่าเป็นโรมันเรนส์ที่ออกมารับคำท้า ซึ่งทั้งสองก็ได้เตรียมสู้กันในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สามสิบหก แต่ทว่าต่อมาภายหลังเนี่ยโรมันเรนส์ก็ได้ปฏิเสธที่จะขึ้นปล้ำเนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดอยู่ในขณะนั้นทำให้เขาขอถอนตัวไปในที่สุด โดยให้นักปล้ำปีศาจยักษ์ใหญ่อย่างบรอนสโตแมนมาเป็นมวยแทนเพื่อไปสู้กับโกเบิร์กในการชิงแชมป์ และเมื่อถึงเรสเซิลมาเนียสิ่งที่เกิดขึ้นและออกมาก็เป็นดังนี้ครับ จ้องหน้ากันแล้วก็อัดกันทีสองที จากนั้นโกเบิร์กก็ใส่ท่า spear ไปสามที บรอนก็ยังทนได้ จึงจัด spear ไปอีกทีเป็นครั้งที่สี่ต่อมาบรอนก็สวนกลับโดยท่า Running Power Slam ไปถึงสี่ครั้งรวด จากนั้นก็จับกดนับสามแล้วก็จบแมตช์ชนะคว้าแชมป์ไปครองเลย นี่ครับแค่นี้จริงๆ โคตรจะมักง่าย โดยใช้เวลาสู้กันแค่สองนาทีกับอีกสิบวินาทีเท่านั้น ซึ่งทั้งแมตช์เนี่ยผลัดกันใส่ท่าไม้ตายคนละสี่ครั้งแล้วก็จบเลย ก็เข้าใจนะว่าเป็นมวยแทน แต่ก็น่าจะสู้กันให้ดีกว่านี้หน่อย ไม่ใช่มักง่ายกันแบบนี้ ซึ่งคงเป็นเพราะไม่มีคนดูในสนามก็เลยทำแมตช์แบบนี้ออกมา แบบว่าปล้ำทีๆให้มันจบไปอ่ะ แล้วก็เสียแชมป์ให้รีบจบแมตช์แล้วก็รีบมันกลับบ้านกัน แบบมักง่ายจัดจัด ผมไม่กลัวที่จะสู้กับ Brock Lesnar แมตช์สุดมักง่ายต่อมา มากันที่ศึกซูเปอร์โชว์ดาวในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างสุดยอดนักมวยปล้ำเจ้าอสุรกายอย่าง Brock Lesnar เจ้าของแชมป์โลก WWE ในขณะนั้น ที่ต้องมาสู้กับนักมวยปล้ำดาวรุ่งอย่างริโคเชต โดยเรื่องราวมันเป็นงี้ครับ ในศึก Raw ต้นเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Brock Lesnar เจ้าของแชมป์โลก WWE ก็ได้ออกมาประกาศว่าตนเนี่ยจะเป็นคนแรกที่จะร่วมขึ้นปล้ำในแมตช์ Royal Rumble ซึ่งปกติแชมป์โลกเขาไม่ได้ขึ้นปล้ำในแมตช์ประเพณีนี้ครับ แต่พี่บร็อกแกเนี่ยจะปล้ำเฉย เนื่องจากพี่แกรู้สึกว่าไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนที่คู่ควรจะมาปล้ำท้าชิงแชมป์โลกกับพี่แก ต่อมาในเดือนมกราคมเช่นกัน ริโคเชตก็ได้ออกมาขัดจังหวะลุงพอสุภชัย ซึ่งตอนนั้นลุงแกเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับบล็อก โดยริโคเชตตอนนั้นที่ห้าวจัดก็เลยบอกลุงพ่อสุภชัยไปว่า เขาไม่กลัวที่จะเจอกับบล็อก และยังจะกล้าถามอีกว่า แล้วบล็อกล่ะ กลัวที่จะสู้กับเขาไหม โอ้โห มันช่างกล้าถาม ซึ่งแน่นอนว่า Brock Lesnar ไม่กลัวอยู่แล้ว แถมยังเล่นงานซ้ำไปอีกด้วย ต่อมาในศึก Royal Rumble Brock Lesnar ก็ได้ร่วมขึ้นปล้ำแมตช์ประเพณีตามที่บอกเอาไว้ โดยตอนนั้นก็โชว์ความโหด เล่นงานนักมวยปล้ำออกไปได้หลายคนมากๆ แต่ทว่าในแมตช์ Royal Rumble นี้เอง ริโคเชตก็ได้เล่นงานไข่ของบล็อกจนจุก เพื่อเป็นการแก้แค้นที่ก่อนหน้านี้บล็อกเคยเล่นงานเขาก่อน ซึ่งนั่นก็ทำให้ดรูแมคอินไทร์ได้โอกาสจึงรีบถีบยอดหน้า จนทำให้บล็อกกระเด็นตกเวทีตกรอบไปเลย หลังจบ Royal Rumble ในเดือนกุมภาพันธ์ริโคเชตได้ชนะแมตช์การปล้ำแบบสามเส้า ทำให้พี่แกได้สิทธิ์ไปปล้ำชิงแชมป์โลก WWE กับ Brock Lesnar ในศึก Super ShowDown หลายคนก็รู้ดีว่าถึงอย่างไรริโคเชตมันไม่ชนะหรอก แต่หลายคนก็ยังหวังให้แมตช์ออกมาดูสนุก และขอเชิญทุกท่านมารับชมความสนุกของแมตช์นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยเริ่มแมตช์มาบล็อกก็เล่นงานริโคเชตทุบทุบนี่แน่สนุก สนุกจริงๆ แล้วก็จับใส่ suplex แล้วก็ตามมาด้วย German suplex ถึงสามครั้ง และปิดท้ายด้วยท่า เอฟ ไฟ จับแบกขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงไป แล้วก็จับกด หนึ่ง สอง สาม จบแมตช์ Brock Lesnar เป็นฝ่ายชนะอย่างง่ายดาย โคตรสนุกเลย ซึ่งพี่ริโคเชตไม่ได้ทำอะไรเลย โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว และแมตช์นี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันมักง่ายมากๆ ไม่ทำอะไรกันเลย มาถึงก็ทุบๆจับฟาด แล้วก็จับยกทีสองที แล้วก็ใส่ท่าไม้ตายให้มันจบแมตช์ไปเลย ทำเอาแมตช์ของโกเบิร์กก่อนหน้านี้ดูดีขึ้นมาทันที โดยแมตช์ดังกล่าวใช้เวลาสู้กันเพียงแค่หนึ่งนาทีกับอีกสามสิบห้าวินาทีเท่านั้นเอง นั่นแหละครับความมักง่ายของแมตช์นี้ ไม่มีอะไรเลย ถ้าจะสั้นจะเร็ว จะมักง่ายแบบนี้ พี่นอนอยู่บ้าน ไม่ต้องมาก็ได้ เปิดตัวยังนานกว่าสู้กันอีก Brock Lesnar แชมป์โลก WWE คนใหม่ แมตช์นี้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ในตอนนั้นกระแสความนิยมในตัวนักมวยปล้ำอย่างโคฟี่คิงสตันมีเยอะมาก จนส่งผลให้เขาได้รับการผลักดัน และสามารถคว้าแชมป์ใหญ่ในอาชีพการเป็นนักมวยปล้ำ นั่นคือแชมป์โลก WWE ซึ่งในระหว่างที่โคฟี่เป็นแชมป์โลกนั้น พี่แกก็ครองได้นานพอสมควรเลยนะครับ ประมาณครึ่งปีเลย จนกระทั่งในเดือนตุลาคมของปีนั้น ทางสื่อ SmackDown ได้ย้ายมาฉายทางช่อง Fox และนั่นเองที่นำมาสู่แมตช์สุดมักง่าย ที่เรากำลังจะเล่าต่อจากนี้ ย้อนกลับไปในกลางเดือนกันยายน Brock Lesnar และลุงพอสุภชัยเฮแมน ได้กลับมาอีกครั้ง และได้ขอท้าชิงแชมป์โลกของโคฟีในศึกสแมกดาวน์ตอนแรกของช่อง Fox ในเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ ด้านโคฟี่ก็มั่นใจมั่นหน้าตัวเองเหลือเกิน ก็เลยตอบรับคำท้าเฉย และในที่สุดแมตช์นี้ก็ถูกกำหนดขึ้นอย่างเป็นทางการ และนี่ก็เป็นในรอบหลายปีที่ Brock Lesnar ได้ขึ้นปล้ำในศึกสแมกดาวน์ และเมื่อถึงวันเจอกันจริง กรรมการชูเข็มขัดแชมป์โลกขึ้นเพื่อบอกว่า นี่เลยครับพี่บ่าว แชมป์โลกเส้นนี้เลยพี่บ่าวที่อยากได้กัน ถ้าอยากได้ก็สู้กันเลย ลุย ทันทีเมื่อเสียงระฆังดังขึ้น โคฟี่ก็วิ่งกระโจนเข้าไปเพื่อหมายจะเล่นงานบล็อก แต่ทว่าดันวิ่งทะเลอะทะล่าเข้ามา เลยโดนบล็อกจับแบกแล้วใส่ท่าไม้ตายทันที จากนั้นก็จับกด หนึ่ง สอง สาม จบแมตช์ Brock Lesnar คือผู้ชนะ <laughs> อีหยังวะ จบเร็วแท้ ทำเอามาร์คเฮนรี่ที่ดูอยู่ข้างสังเวียนถึงกับเหวอไปเลย นี่มาร์คตกใจจริงๆนะ มาร์คไม่ได้โม้ นี่มันแมตช์อะไรกันวะเนี่ย คือแมตช์โคตรจะมักง่ายเลยครับ จบเร็วโคตร มาถึงไม่ทำอะไรกันเลย จับใส่ท่าไม้ตายทีเดียว และจับกดคว้าชนะไปเลย ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดดี คืออย่างน้อยน่าจะสู้กันบ้าง เจอแบบนี้ยิ่งทำให้แมตช์โกเบิร์กดูดีขึ้นมาทันทีเลย ไอ้แมตช์นี้เรียกได้เต็มปากเลยว่า มันไม่ใช่แมตช์การปล้ำเลยซ้ำ มันใช้เวลาสู้กันเพียงแค่ เจ็ดถึงแปด วินาทีเท่านั้น แค่นี้จริงๆ ย้ำนะครับว่านี่คือแมตช์ชิงแชมป์โลก มันไม่สมศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์โลกเลย มันอาจจะได้ความน่าทึ่ง ความน่าตกใจ หรือบางคนอาจจะมองว่ามันว้าวก็ตามนะ แต่ในฐานะแมตช์มวยปล้ำที่ควรจะดี นี่กลับไม่ใช่แมตช์ที่ดีเลย และถือว่ามักง่ายมากๆ โดยเฉพาะแมตช์ชิงแชมป์โลก แมตช์สนุกสุดมันที่ทุกคนคาดหวัง ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ดีนแอมโบส นักมวยปล้ำสายเถื่อน ได้เปิดศึกตีกับใคร ลองทายกันสิ กับ Brock Lesnar คนดีคนเดิม ในตอนนั้นแฟนมวยปล้ำมากมาย ต่างก็คาดหวังว่าแมตช์นี้จะทำออกมาสนุกแน่นอน ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือ ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนั้น ในศึกฟาสเลนได้มีแมตช์สามเส้าเพื่อหาผู้ชนะที่จะได้ไปปล้ำท้าชิงแชมป์โลกที่ศึกเรสเซิลมาเนีย ซึ่งตอนนั้นมีทั้งโรมันเรนส์ Brock Lesnar และดีนแอมโบส ทั้งดีนและบล็อกก็พลาดท่า เพราะดันไปขวางทางสกัดกันเอง โรมันเรนส์ก็เลยหาโอกาสจับกดชนะไปเลย หนึ่งวันต่อมาหลังจบแมตช์ดังกล่าว Brock Lesnar ก็ได้แอบลอบมาทำร้ายดีน ซึ่งดีนก็ถูกเล่นงานอย่างหนัก จนต้องพาไปส่งโรงพยาบาลเลย ต่อมาในศึกรอ ลุงพ่อสุภชัยก็ได้ท้านักมวยปล้ำใครก็ได้ ให้ไปสู้กับ Brock Lesnar ที่ศึกเรสเซิลมาเนีย และทันใดนั้น ดีนแอมโบสก็ได้ขับรถพยาบาลเข้ามาในสนาม และก็ได้คลานลากสังขารมาอย่างทุลักทุเล บล็อกเห็นก็รู้สึกสมเพชก็เลยใช้เท้าเหยียบหน้าของดีน แล้วก็เดินกลับไปทว่าดีนก็กล้าและบ้าบินมาก พี่แกก็ขอท้าสู้บล็อกที่ศึกเรสเซิลมาเนีย ในแมตช์ที่ไม่มีกฎกติกา ทางด้านบล็อกก็รับคำท้า เพราะว่าเห็นดีนมันใจเด็ดดี ซึ่งแมตช์นี้หลายคนคิดว่ายังไงมันต้องสนุกแน่นอน โดยในตอนที่กำลังเปิดศึกตีกันอยู่ ก็มีตำนานนักมวยปล้ำหลายคนสนับสนุนดีนเต็มที่ ตำนาน hardcore อย่างมิกโฟลี่ก็นำไม้เบสบอลพันลวดหนามมาให้ดีนเพื่อใช้สู้กับบล็อก ตำนานนักมวยปล้ำสาย hardcore คนนี่หนักเลย เทอร์รี่ฟัง เอาเลื่อยไฟฟ้ามาให้ดีนเฉย เอาลุยเลยหนู ลุง หนักนะนะลุง ซึ่งการปูเนื้อเรื่องก็ถือว่าดีมากครับ มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้หลายคนคิดว่าแมตช์มันต้องมันแน่ๆ จนกระทั่งถึงเวลาที่สู้กันจริงในศึกเรสเซิลมาเนีย กลับกลายเป็นว่าทำให้แฟนมวยปล้ำมากมายต้องรู้สึกผิดหวัง เนื่องจากแมตช์นี้แทบไม่มีอะไรดีเลย คือแมตช์นี้เป็นการต่อสู้กันแบบไม่มีกติกาก็จริง แต่พวกพี่แกแทบไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆมาเล่นงานกันเลย มีแค่ใช้ไม้เคนโดมาหวดกันเท่านั้น ที่เหลือนี่ท่า German suplex จับทุ่มนู่นนี่นั่น ทุบทุบต่อยต่อยเตะเตะ คือไม่ต่างอะไรกับแมตช์ธรรมดาเลย และมันก็ไม่สมกับแมตช์ street fight เลย ถึงแม้จะมีบางช่วงที่ใช้เก้าอี้เหล็กเล่นงานกัน แต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้ดุเดือดอย่างที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ และออกจะดูมักง่ายไปด้วยซ้ำ และแมตช์นี้เองแฟนมวยปล้ำมากมายก็คิดตรงกันว่าน่าผิดหวังอย่างมาก ไม่สมกับที่ทุกคนรอคอยเลย และทั้งหมดนี้คือแมตช์มวยปล้ำที่มักง่ายของสมาคมมวยปล้ำระดับโลกอย่าง WWE ทุกคนคิดว่าแมตช์ไหนที่เราเล่ามาดูมักง่ายที่สุด คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนเราในช่องทางต่างๆ และเข้ามารับชมคลิปตัวนี้สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ